โอ้ย งานไม่ค่อยจะมีเงินเดือนก็ไม่ออกสักที โอ้ย ไม่มีงานทำเลย มาสมัครงานร้านนี้ดีกว่า สวัสดีครับ โอ้สวัสดี มาสมัครงานครับ อ๋อโอเค เริ่มงานวันนี้ได้เลย เออครับ เดือนเดือนเท่าไหร่ครับ อ๋อ เดือนเดือนวันละ30,000เดือนละ30,000อ๋อครับ รับงานเลยครับ โอเค มาแต่งตัวได้นะหนูครับ หัวหน้า นี่นะหนูชุด อ๋อครับหัวหน้า โอ้ย ในที่สุดก็ได้งานสักที มีเงินกินแล้วเว้ย ในที่สุดก็ได้งานสักที โอ้เหนื่อย หางานมาตั้ง5 ชั่วโมง โอ้ย แต่งตัวก่อน โอเคครับแต่งตัวครับ โอ้โอเค หนูเริ่มงานได้ หัวหน้าไปแล้วเออ เออครับบ๊ายบายครับ โอ้บ๊ายบาย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยหัวหน้าไปแล้ว ทีนี้เราต้องทำงานใช่ไหมเนี่ย ไหนดูวัตถุดิบนี่ว่ามีอะไรมัน มีเค้ก มีเค้ก มีไก่ทอด มีน้ำ มีเค้ก มี potato อันนี้ก่อนนี้ห้ามเปิดเหรอ โอเคก่อนนี้ห้ามเปิด โอเค โอ้ อันนี้ขอนหมดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค ว้า ทำงานดีกว่าเหนื่อย8 ชั่วโมงผ่านไป นี่นอน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้า โอ้สวัสดีหนู ขอตันไก่ชิตามอนหนึ่งชิ้นครับ อ๋อได้เลยครับ ทั้งหมด79 บาทครับ อ๋อโอเค โอเค ไก่อยู่ไหน โอเค นี่อะไรไก่ โอเคแล้วก็ถาดเนาะ โอ เค 1 นาทีผ่านไป อุ้ย ฟ้าผ่าด้วย น่ากลัวมาก เอาที่ครับไก่ครับ โอ้ ขอบคุณนะหนู ครับ ไก่ร้านนี้อร่อยมากเลย เดี๋ยวพี่5 ดาวเลยโอ้ขอบคุณมากครับพี่
Oh my god.
ไม่เป็นไรหนู อร่อยกันเลยไก่ร้านนี้ อ๋อครับ เอ๊ะของหมด เอ๊ะอันนี้ต้องหมุดอะไรอ่ะ เอ๊ะแปลกๆนะ ต้องหมุดอะไรอ่ะ ช่วยด้วยร้านนี้มัน ไม่ดีหัวหน้าตะฆ่าฉันเฮ้ย นายบอกนะว่าที่เนื้อไก่ที่จริงมันคือเนื้อคน โอเคต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ
Oh my god.
โอ้ รีบไปแล้วรีบไปนี่คือหลักฐาน เดี๋ยว มันนึงนะ โอ้โห หลักฐานเต็มๆเลย
Oh my god.
ไปบอกต้องไปบอกตำรวจไปบอกตำรวจ ฮึ จะไปไหนไอ้หนู เฮ้ยพี่เป็นใครอ่ะอย่าเข้ามานะ
No!
อย่าเข้ามานะไม่นะ โอ้ย เราหนูที่ไหนเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บ ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่นะ แล้วติดอยู่ที่ไหนเนี่ยช่วยด้วยใครได้ช่วยด้วย ใครได้ช่วยด้วย ฮึ แกหนูอย่างนั้นน่ะแกไม่มีวันออกมาได้หรอแกตายในนั้นแน่ ไม่ โอ้ จะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย โอ้ ฮึ นี่คือ เนื้อคนชั้นดี เราจะทำเป็นเบอร์เกอร์ลูกค้าเต็มเลยฮึ
Oh my god.
ฮึ ดูเดี๋ยวนี้นะ ดูเดี๋ยวนี้นะที่เขาที่ตำรวจนะถ้าคุณไม่ถูกทำแบบนี้ ผมตามไปตามมันคุณนะโอ้ผมขอโทษครับผมยอมมอบตัวแล้วครับผมขอโทษครับวันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ เอ็นเจ้านนจับขอโทษครับไม่อย่าจับผมเลยครับไม่ วันนั้นผมจะไม่ทำอีกแล้วไม่ เออเธอด้วย เธอด้วยหิว เฮ้ยหนู ครับ หนูติดอยู่ในนั้นใช่ไหมใช่ครับ เดี๋ยวพี่ช่วยเปิดนะครับขอบคุณมากเลยครับ โอ้ คุณตำรวจสวัสดีครับโอ้สวัสดีหนูเป็นไรไหมโอ้ ตอนนี้ ผมหิวมากเลยครับ ผมไม่ค่อยไหวอะครับโอเคขึ้นมาหนู โอเคครับ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหนื่อยไม่ไหว โอ้ยหนูว่าคนนั้นไอหัวหน้าจับได้นะโอ้พี่เหรอครับขอบคุณมากเลยครับโอ้ไม่เป็นไรพี่ครับหลักฐานอ๋ออันนี้น่าเป็นคนที่โดนหัวหน้าเลวมาทำเป็นเนื้อใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่เลยครับโอเคฉะนั้นหนูไปกินไก่ก่อนได้นะอ๋อครับ หลังจากนั้นมาผมไม่คิดจะทำงานที่นี่เลยที่นี่เคยเกิดตบฆาตกรรม เอาคนทำเป็นเนื้อไก่เนื้อแฮมเบอร์เกอร์
Oh my god.
แล้ว สุดท้าย ไอหัวหน้าเลวๆนั้นก็โดนจับได้ จบครับจบบริบูรณ์ ร้าน McDonaldsมรณะ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้